หอม เกียมเลย
อ๋อของยังมาไม่ถึง
แต่รุ่นนี้มันสวยเนาะ
มา อุ้ย มา เด็กหันมอง แม่อยากดูสีอะไรแม่บอก
หมดยังพี่เก่ง
ฮะ
ตัวนี้มีสามอันที่ปัด
หุย
ลดเนาะ
เลิศน่ะ
แก้ม
จริง
มันออกหมดน่ะ
รีมูเวอร์คือหมดเกลี้ยงจริง
แต่นี่มัน ธรรมดามาก
แบบนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งพะวง อย่าอย่าอย่าเข้าใกล้
เอาไม่ได้
อืม
ไปปลูกข้างหลัง
คุณ
อ่าโมเดลผูก
ยังไงมือคุณก็ยังเป็น
ไม่ต้องผูกเอง
อ๋อเหรอ
ยังเป็นบอยนะคะ
มือไหนก็เป็นหมด
อ่า
อยากดูลิปเบอร์สิบสามสิบห้าค่ะ
ลิปของรุ่นไหนเบอร์สิบสามเบอร์สิบห้าจ้ะแม่
เท็ดดี้
มีสองรุ่น
พี่เดีย สิบสามกับสิบห้าไม่มีเนาะ
วันนี้เราเน้นสองรุ่น
ตอนเนี้ย
มีสิบ
ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันสามสิบขึ้น
เจอแต่สิบห้าแต่ไม่เจอสิบห้าเอ้ยเจอสิบห้าไม่เจอสิบสาม
โมเดลยู
มันคนละรุ่นหรือเปล่า
สิ
นี่ไง
ติดกางเกง
อะไร
อันนี้
ซิป
รุ่นนี้
มีครบ
กางเกง
เหรอ
สี่อัน
เท็ดดี้ใช่ไหมคะ รุ่นเท็ดดี้ใช่ไหมคุณแม่
กดยกเลิกไม่ได้ทำยังไง นี่ไง
ติดต่อ
อ่ะพี่ปูเขียนบอกให้หน่อย
มาค่ะ ติดต่อไปที่ ร้าน
แล้ววันนั้นน่ะหนูซื้อนี้ด้วย แม่อยากดูสีนี้ใช่ไหมในตะกร้ามีสีอะไรบ้างพี่เก่งคะ มีหก
ในตะกร้ามีเบอร์นี้ค่ะ อ๋อ
เทสเนาะในมือจะมีแค่เบอร์หกสิบนะคะ เบอร์ห้าห้าหกห้าสิบห้าแล้วก็สามสิบเดี๋ยวหนูสวอตสีให้ดูสิบห้าคือที่อยู่ที่ปากหนู
ขายของอยู่หน้าบ้าน
นี่ สิบห้า นี่สิบห้า สีสวยมาก
อุ้ยออกหมดแล้วว่าพี่เก่ง
แล้วก็
ใช่ เกลี้ยงด้วย
สามสิบซื้อสองอันได้อะไรนะคะพี่ปูลิฟ ได้แปรงป่ะหรือได้อะไรป่ะ
ตอน ใช่ตอนตอนนี้มีไอ้แปรงที่มันช่วยเบลน
ใช่ค่ะได้แปลง เบลเบลอปาก
เบลนเบลนเบลน
หนูจะซื้ออยู่
ที่จะช่วยเบลน
นี่ อันนี้เบอร์สามสิบ แล้วก็
ไม่
ห้าห้า
แล้วสองรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ลูกค้าบอกว่าสงกรานต์นะคะควรจะต้องทาออกไปเพราะว่ามันช่วยกันน้ำกันแบบ
นี่เบอร์ห้าห้า
อืม
หลายๆอย่างได้
แล้วก็
คือไปสงกรานต์ยังไงก็ไม่หลุด
หกห้า อ่ะอันนี้เท็ดดี้สีที่หนูมีอันนี้หกห้าออกชมพูสวยมากสีสวยมาก
พี่ปูพี่ปูมีเท็ดดี้
หนูว่าอยากให้ทุกคนเห็นสีข้างนอกหนูเลยรีบไลฟ์เร็วแม่นึกออกปะความหวังดีกลายเป็นประสงค์ร้ายเฉยทำให้ลูกค้าต้องเดือดร้อนจริงๆคือหนูก็อยากแบบให้ยอดมันไปเร็วๆใช่ไหม แล้วก็ทักละทักที่บ้านไอ้นี่ได้ค่ะ ฮะมีเลขส่งแล้ว
อุ้ยสวยอ่ะ
เขาเร็วไปปะ ทักหลังบ้านได้เลยแล้วก็อันนี้อันนี้สวยอันนี้เบอร์หกห้า
เฮ้ยอันนี้สวย เอ
นี่
อ
ซื้อสิบห้ากับหกห้าจบเลยเชื่อหนู
สวย
สิบห้ากับหกห้าจบ ขอลองทาโมเดลได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันนี้สีอะไรอ่ะ
น้องน้องน้องเช็คให้เรียบร้อยก่อน สิบห้า
เบอร์หก เบอร์สิบห้าค่ะ
เชื่อยัง
สวย
สิบห้า สิบห้าแล้วก็สามสิบ ใช่ป่ะสิบห้าสามสิบ ห้าห้า หกสิบและหกห้าสู้คู่สีนี้สวยมันจะทำให้หน้ามีความ
สวยมาก
bright ขึ้น
สิบห้า
สิบห้ากับหกห้าเชื่อหนูอ่ะหนูเอาเอาทิชชู่เช็ดปากเรียบร้อยปะ
อยู่ไหนไม่มี
นี่ค่ะทิชชู่เปียก ซื้อสองอันจะได้ตัวแปรงไปด้วยแต่ว่าจะซื้อ
มีเบอร์ยี่ห้าก็
รวมกับรุ่นนี้ก็ได้
ตรงนี้มีปะมีเบอร์ยี่ห้าปะ
ไม่มีค่ะอ่ะเบอร์ยี่ห้ายี่ห้าก็สวย
อันเนี้ย เบอร์ที่บุ๋มเชียร์เจแล้วเจแบบติดใจอ่ะเบอร์เนี้ย ชอบมาก
อันนี้คือเบอร์ยี่ห้าสวยมากแล้วเขาติดค่อนข้างที่จะดีมาก
จริง
ยี่ห้าค่ะ
เสร็จละ
คือรุ่นเนี้ยสวยทุกสีจริงๆหรือจะเอาเป็นเบอร์ยี่ห้าผสมกับเบอร์นี้ก็ได้หกห้าก็สวยสองอันเหลือร้อยหกเก้าพี่เดียบอกคุ้มเห็นไหม
เราได้
ได้แปรงในตะกร้าแม่ดูท่าไหนแม่จะได้ของแถมหรือว่าอะไรใดๆแม่ดูในตะกร้าเลยหนูไม่กล้าพูดแล้วหนูกลัวหนูพูดตรง
อ่ะมันจะขึ้นในตะกร้าเลย
แต่ซื้อสองอันแม่ลองสลับดูมันจะได้ของแถมแม่ลองกดสลับไปสลับมาดูมาเดี๋ยวป้าจะทาให้เดล
เออ
แต่จริงๆแล้วไหนคะนี่ลูก ไหน เอ่ม ขอแต่งหน้าให้ได้ไหมคะ
อ่ะนี่
คอนซีลเลอร์ก็ดีมาก
มีสีทาตาด้วย
ไม่ต้องลงงานผิวเนาะ ลงเป็นงานเอ่ม
ผิวผิว
แก้ม
เออเอาหวานหน่อย
ในส่วนของแก้มนะคะ
น้อยมาก
เราจะใช้ตัวของเบอร์
ถือว่าหวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบห้า
หวานน้อยมาก
แตะที่แก้มโมเดลก่อนไม่ได้ลูกมันต้องคาดผมเพราะไม่งั้นมันก็จะทำไม่ได้ไงลูก
ว่า ใส่
ไม่มีที่คาดผม
สั่งน้ำปั่น
ก็เมื่อกี้ใช้แว่นคาดไปไง
หนูหนูกินน้ำปั่นอะไรไหม
อ๋อ
หนูมายืนนี่ดีกว่าลูกมา
นะปูสั่งให้น้ำส้มไหมคะน้ำมะพร้าว
ป้ายืนลำ มา หนูลงมายืนนี่ร้อนไหมรองเท้าใส่ไหม
พี่ปุ๋มเอาน้ำอะไรคะ
นี่สิบห้านี่สวยเลย ดู
อุ้ยสวย
สวยไหม
เออ นี่แน่
อืม
ป้าแต่งไงหลานก็แต่งงั้นเนาะ มีจมูกกวางด้วย เออ อ่ะ นี่แน่
อืม
อู้ เป็นผิวบ่มแดด
อืม
เลิศ
เบอร์สิบห้า
นี่สวยอ่ะ
แล้วก็ปาก
เลิศเลิศเลิศนี่คนมาดูขึ้นมาดูป้าบุ๋มแต่งหน้าให้หลานเยอะมาก กันน้ำไหมคะ กันค่ะ
อืม
ไม่สวยอ่ะ
แล้วเติมด้วยหกสิบห้า
อุ้ย เฮ้ย
เชื่อยัง
น่ารักเลย
สวยเลย สิบห้ากับหกสิบห้าค่ะ ซื้อได้เลยแล้วได้ตัวแปลงแถมไปด้วย เห็นปะ ปากดูมีอะไร
จริง อะไร ดู ถูกต้อง
และต่อไปในส่วนของ
สวยอ่ะ
แก้มและตา ตาตัวนี้เหมือนจะไม่สวยแต่สวยมาก มันทาทั้งตาและแก้มได้อะโมเดลมาลูก ทำตา อืม เป็นไง
ตัว
ไม่สวย
และยังไม่จบมาอีก
ดูถึงก่อนนะครับปั่น แล้วถึงน้อง
เดินไปตรงนั้นทำไมหมาเห่า ไฮไลท์มาละ
จะมีสีนี้อยู่ที่บ้าน
และตัวล็อกคิ้วดีมาก แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ของแถมแล้ว หนูได้ของแถม
พี่เก่งด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่บุ๋มด้วย
หมอให้ทานน้ำชาเยอะ
มีน้ำผลไม้ปั่นบุ๋ม
ๆผลไม้ปั่นครับ
ส้มล้วนหรือส้มผสมสวรส
หนูอยากได้สเปรย์นี่อ่ะพี่เก่ง
สเปรย์เลยครับ
หาได้ที่ไหนอ่ะ
สเปรย์เลย
หวานห้าสิบ
เนี่ย
อ๋อ
เซเว่นไงพี่เก่ง
ไม่ในกระเป๋าหนูมี เปิดไอ้ตัวหลุยเลย เลิศปะ อยากดูอะไรอีกแม่
สีนี้สวย
อันนี้ ปัดคิ้ว
มะพร้าวปั่นนมสดเนาะ
คิ้วเยอะมาก หืม รถอะเอาคิ้วมาจากไหนเนี่ยได้แล้วค่ะ
ชื่ออะไรนะลูก แบง
วิ เดลไม่ต้องปัดอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ใช้ที่ปัดคิ้วก็จบแล้วอย่าไปยก อ่ะคิ้วตั้งแล้วข้างหนึ่ง อืม เห็นปะ ไม่ต้องยกหน้าผาก ไม่ต้องยกหน้าผากเอาตาปกติ มองต่ำ อ่ะดูคิ้วอ่ะ ข้างนี้เห็นปะ อ่ะให้ดูอีกข้างหนึ่ง
อุ๊ยวาเลนไทน์หลุด อุ๊ยวาเลนไทน์หลุด วาเลนไทน์มาตรงนี้
โอ้ยดูคิ้วดิ เออเป็นไง เลิศไหมล่ะ ดีมาก กดได้เลยค่ะ ดีมาก ตัวนี้หนูเชียร์หนูซื้อไปแล้วอีกสองอัน
ตอนตรงนี้มันไม่ได้เข้านะ มันอยู่ตรงนี้
ป้าทิ้งมือถือป้าไว้ไหนวะ อ๋ออยู่กับพี่ปู
อะไรอ่ะ
ลองจะให้หลานลองปักขนตาเดี๋ยวมันจะล้างกันไม่ออกนะ ซื้อได้เลยแม่อันเนี้ยเลิศมาก
อันนี้สวยอ่ะสีนะ กับมันเนี่ย
แล้วแรงปะใครซื้อทันตามหนูอะตอนแรกอะได้ของแถมด้วยนะตอนนี้ไม่ได้ของแถมแล้วนะพี่ปู
อืม
อันเนี้ย
หรอ
ซื้อสองอันตอนซื้อพร้อมฉันได้ของแถมด้วย
ตอนบ่ายๆใช่ไหม นั่นไง
number one เวอร์
สวยปะ
น้องแก้ม
สวยมากอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยสวย
ไหน อันนี้สวยกว่า <laughs>
มาเล่น อืมสวยมาก
ฮะ ไทยนี่
อยากดูลิปสีอะไรเดี๋ยวหนูสวอตให้ดู สีออกส้มเบอร์อะไร สามสิบค่ะ สามสิบค่ะคือสีออกส้ม แต่ถ้าติดจริงๆอ่ะต้องไวไวนิล อืม สีออกส้มต้องอีกอีกรุ่นหนึ่ง ถ้าเจอเท็ดดี้อ่ะ ติดทนน้อยกว่านี่สีออกส้มค่ะเบอร์สามสิบค่ะ เรามีไฟดาราไหม
มีค่ะ
น่าจะ work กว่าเดิมอีก เอาไหมพี่เก่ง
เอาค่ะ
ก็ขอกระจกออกมาด้วยนะคะ
โอ้นี่กระจกเข้ามาให้
ได้ค่ะ วาเลนไทน์มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สีนี้ก็สวยเนาะ
อันนี้เบอร์สามสิบค่ะสวย
พี่สั่งเบอร์นี้ดีกว่า
เอามานะร้อน
อ๋อเหรอขึ้นเหรอแสดงว่าถ้าเกิดใครกดสั่งไปแล้วเขาอาจจะไม่ให้แล้วป่ะ เพราะหนูสั่งไว้แล้วเซตหนึ่งแสดงว่าเขาอาจจะไม่ให้แล้วได้อยู่ใช่ไหมมีใครยังได้ของของแถมแม่กดได้เลยเพราะว่าอีกรอบหนึ่งก็คือไม่ได้แล้ว
ใช่
อันนี้เบอร์สามสิบเท็ดดี้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็สวยเนาะ
อืม
แต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่ง
สามสิบที่ไม่มี สามสิบใช้คู่กับอันนี้น่าจะได้
มาดูว่าไหนสวย
ไม่ชอบสองสีนี้
ไหนมา สิบห้าสิบห้าคือที่ทาให้ดูส่วนอันนี้จะเป็นห้าสิบห้า
สามสิบก็ดีเนาะแดง มันเป็นแดงแบบแดงแบบผู้ดีอะ ตัว
อืม
ใช่
ห้าห้าค่ะ
จะต้องดูดีมันจะเหมาะกับเจ๊ไหม
มีความเห็นว่าไง อยากลองไหม
พี่ชอบสีนี้
เหมาะ
พี่ชอบสีนี้
เหมาะเจ๊
สิบห้าใช่ไหม
สิบห้า
เจ๊ทาอะไรเตลิดขนาดนั้น
มือไม้ไปหมด ของชิคูเขาดีเนี่ย
อืม
ไปไปมามาเนี่ย
อยากได้อะไรอีกมาเดี๋ยวหนูทาให้ดู
พี่บุ๋มเติมตินเข้าไปข้างในหน่อย
อันนี้ หนึ่งไหนตีนไหนอะ
นี่ไง
อันนี้
อืมข้างใน
เอาอันนี้ทาข้างใน
อันนี้มีเบอร์อะไรบ้าง ไม่ฉันจะทาอย่างอื่น
อ๋อ
ฉันจะทารุ่นนี้ติดทนน้ำแน่นอนนะคะหนูบอกเลยนะ รุ่นนี้ติดทนน้ำแน่นอน
พรีเซนเตอร์
ร้อยแปดสิบบาทราคาโคตรดี
นี่ตัวนี้
หนึ่งแปดศูนย์ ไม่มีนี่ อ๋อนี่หนึ่งแปดศูนย์ อันนี้เบอร์หนึ่งแปดศูนย์นะคะเขย่าก่อน
จิบจิ๋ว ไปเข้าน้ำก่อนนะ
อย่าลืมปิดไฟปิดประตูให้เรียบร้อยนะลูก
เปิดประตูไม่ได้
เข้าทางนี้ อันนี้คือหนึ่งแปดศูนย์ค่ะ ถ้าแม่อยากได้ติดทนแม่ต้องเอารุ่นนี้จะทนกว่าอีกรุ่นหนึ่งอีก สวยสีนี้สวยเหอะ โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ รุ่น สีที่ทาสีหนึ่งแปดศูนย์ค่ะ สีที่ทาคือหนึ่งแปดศูนย์สวย เนี่ย
อืม
สีแบบละมุนละมุนแบบสามารถใช้ได้เป็นแบบ everyday เลย แล้วด้านในอยากได้สีอะไร
อ่าสีน้ำตาลนี้ก็สวยนะ
ด้านในอยากได้สีอะไรต้องสีสดขึ้นมานิดนึง
ใช่ นั่นแหละ
ต้องดูก่อนว่ามีน้องอยู่หรือเปล่า หนึ่งแปดศูนย์ที่หนูทาอยู่ที่ปากสวยมากแม่ ซื้อสักสองอัน เพราะว่ามันจะได้ของนู่นนี่นั่น อันนี้ร้อยห้าสิบมา เขย่าก่อนใช้
นั่งตรงนี้ก็ดีเนาะลมเย็นดี
อ่ะ สวยยัง ตัว
เอ้ย
หนึ่งแปดศูนย์ผสมกับ
น่ารัก
หนึ่งห้าศูนย์
อันนี้เป็นแบวแบว
แล้วจะได้ตัวแปลงแถมไปเลยถ้าแม่ซื้อแบบเนี้ยหนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ สีที่หนูทาที่ปาก สวย
อืม
หนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์
ทาแยกก็ได้เนาะแบบเนี้ย
รสอ่ะ
สีส้ม
เบอร์สิบห้าตะกร้าหกคือเท็ดดี้ป่ะ สิบห้าตะกร้า ถ้าเท็ดดี้รุ่นนี้คืออันนี้ค่ะ จะเป็นสีอะไร แต่แต่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปูปักให้นะคะเท็ดดี้
หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่ง
หอมมาก
แปดศูนย์ แล้วถ้าเราทาเต็มปากล่ะ
ลอง